แล้ว
นะ
อืม ผมรีบชิด
ผมดึงก่อน
หน้าก่อแตก สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับปืนพกนะครับเป็นอีกหนึ่งปืนพกที่โคตรเท่หลายคนน่าจะรู้จักนะครับมันคือปืน Desert Eagle นั่นเองนะครับเป็นปืนพกที่ damage แรงมากๆนะครับแต่แลกมาด้วย fire rate ที่ต่ำกว่าปืนพกอื่นๆอยู่นะครับแต่ความแรงและความเท่นี่บอกเลยว่าทดแทนได้นะครับและคลิปนี้นะครับผมแต่งเป็น akimbo นะครับถือคู่บอกเลยว่า double ความเท่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูของแต่งกันก่อนนะครับมาที่บาเรลนะครับบาเรลผมใส่เป็นแค่อันแรกนะครับมันจะเพิ่มระยะ damage แต่ไม่ได้ recoil control เหมือนอันที่สองนะครับอันที่สองเนี่ยมันจะได้ recoil control ด้วยแต่ว่ามันจะลบ movement speed ครับปืนพกเนี่ยเราเอามาไล่วิ่งยิงนะครับผมเลยไม่ได้ใส่อันที่สองเพราะว่ามันลบ movement speed นะครับต่อมาเลเซอร์นะครับผมใช้เป็นเลเซอร์สีเขียวเพิ่ม hip fire แล้วก็ sprint to fire นะครับเพราะว่าเราถือคู่ไม่ได้เล็งอยู่แล้วนะเน้น hip fire นะครับแล้วก็ perk เป็น akimbo นะครับส่วนกระสุนต้องใส่ครับเพิ่มไปสิบสามนัดนะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับ trigger เหมือนเดิมเพิ่ม fire rate นะครับยิ่งปืนยิงเร็วเท่าไหร่ยิ่งแรงเท่านั้นนะครับส่วนวิธีปลดนะครับไม่ยากเลยเราแค่ใส่ perk ช่องที่สองครับตัวนี้เลยใส่แล้วเข้าไปยิงคนสามคนต่อหนึ่งแมตช์นะครับทำอย่างนี้ห้าแมตช์ก็จะได้ perk akimbo มาใส่นะครับโอเคเดี๋ยวเราตามไปดูในเกมกันต่อเลยครับบอกเลยว่าตอนนี้ไล่บวกกันยับนะครับจบเกมเนี่ย kill รวมหกสิบ up เลยนะครับแล้วก็หากใครที่ชอบดูคลิปผมนะครับฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามมาดูผม live stream เหมือนเดิมนะครับใน Twitch ที วี ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็ stream เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ กล่องส้มวะ มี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 ขวาผมตัวนึง โดดลงตัวนึง โดดลงสองตัว
มีตัวเดียวในนี้
มีสแกนเหรอ
ใช่ใช่
นี่อ้าว
อุ้ย เอ้ย
ไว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 
เอ้ยมึง
มาไงวะ
โหแม่งนอนอยู่
วีมเลี้ยงเลี้ยงโหลดเลย
รวยจังวะ <laughs> รอบนี้
ไปเดี๋ยวไปล่อนใน shop เลยแล้วกันปะผมมีกล่องก่อละ
ก็ตัวสอบไปละ เกิดอะไรละ
ทำไมอ่ะ ผมตานฮอรอ
จอดบน
เออผมจอดบน สองตี้ หลังคาตึกเขียวนอนๆเลย
ดาวหนึ่ง
ได้หนึ่ง
ก็แตกหนึ่ง
เออตัวนั้นจะดาวแล้วเออ หนีหนีหนี <laughs> นอกป่าตัวหนึ่งนะนอกป่าตัวหนึ่งเห็นปะ
ในบ้านนี้เคลียร์ยัง
ได้หมดแล้วนะ
น่าจะล่อนปะวะ
ไม่รอดดิ
ข้างล่าง
อยู่ข้างหน้าข้างหน้าโลโล อีกตัวหนึ่งน่าจะน่าจะล่อนละปะข้างหน้าต่อเดี๋ยว <coughs> ผมจอดโรงเรียนนะ หน้าต่างก็แตกก็แตกก็แตกต่างนี้ เพื่อนแม่งเยอะนี่หว่า ชั้นหนึ่งมี น้องหนึ่งนะข้างบน อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
มีคนโดนแตก
ดาว
อ่าตรงนี้ยิงมานะ
โอ้ไกลๆเลย
มันล่อนมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมขับฮอเล่นฮะ บ้านไหนนะขออีกทีนึง
ที่นี่
โอเค เฮ้ยฝั่งนู้นสองตัว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เดี๋ยวบ้านโกดังนู้น
กองไฟ
โกดังม้าเขียวกาวมันปะ มันวิ่งโล่งเลยว่ะมีแวะยิงฮอผมคนนึง น้องหนึ่ง ตัวนี้มันชิด หินข้างหน้า หมดละ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแป๊บนึงผมเก็บกระสุนก่อน
เจ็บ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 
โอ้ตัวนี้กระสุนแน่นว่ะเฮ้ยเมื่อกี้เส้นจากไหนวะมิสไซล์ล็อกนะ
เฮ้ยมีใจแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้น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  ถ้าอีกล็อกอีกทีหนึ่ง flare ไม่ไม่มีละเนี่ยเตรียมโดดเลยเตรียมโดดเลย โดดเลยโดดเลยไม่มี flare ละ แขนว่ะ
ไปเอามันดิ
ไปเนี่ยโล่งเลยหลังคาตัวหนึ่ง มาร์คฟ้าออกเลยเข้าระวังนะแม่งสวนออกมาน็อกเลยอะ
เฮ้ย
ไม่มีเกาะไม่มีเกาะไม่มีเกาะคนขับรถอะ น็อกละน็อกละ
ตัวรถใช่ปะ
ตัวรถน็อก
ผมตามอยู่
นะ
หน้าผมตัวหนึ่ง
ดาวดาวแล้วดาว
นะ กินไง
อืม น็อกไปดิเย็ดไม่
ไว้ในตู้เย็น
ไว้ตีหนึ่ง
ตู้เย็นข้างนอกเนี่ย
ไปหารถเคลื่อนเข้าวงไกลสองคันเนี้ยเอาสองคันเนี้ย ร้านยิงร้านค้าก่อนร้านค้ายิง น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง โลเวอร์ห้ามพังนะไม่มีรถเข้า
ตาย
เออเออ เฮ้ยมันถึกจังว่าไอ้เหี้ย ปะ ขึ้น
เปลี่ยนปืนก่อน ไม่เล่นแล้วแม่ง คาน
หมีมันกันเลยเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งมีฮอมาว่ะไปทิมที่ฮอกันเดี๋ยวเราทิมบ้านแดงก่อน
ไอ้รถ
ผมว่าบักว่ะ เฮ้ยไม่บักว่ะ ไม่บักไม่บัก เพื่อนมันอยู่ทีวีนะ ระวังตึกแดงเล็งมานะไปเอาตึกแดงปะ มีเดี๋ยวจอดข้างๆนะผมจะแวะไปตึกไอ้สิบล้อ
ชั้นหนึ่งเห็นละชั้นหนึ่ง
ปั๊บกรอบแป๊บ พอแตกแล้วพอแตกแล้วดาดฟ้าตึกแดงยิงเลยยิงเลยเดี๋ยวค่อยแตะ เออ
เอ้ยเว็บเว็บใครวะนะ อ่าบ้านฟ้า
ไม่เจอเป่าก่อนเลย
อยู่ชั้นกระจกชั้นรองอ่ะ ผมไปจิ้มฮะมีร้านค้าด้วยเหรอ
บ้านฟ้าบ้านฟ้าตีหนึ่งเลย
โอเคโอเคโกทั้งตี้นะ
ผมเดสเลนละ
เออเดี๋ยวเทเลนขึ้นไปก่อนเลย
แม่งวาง
<laughs> ไม่ใส่เลนละไม่ใส่เลนละรอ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 พร้อมกันเลย รอมันผมเช็คหลังแป๊บนึง ข้างบนแตกหนึ่ง รอรอพร้อมกัน พอแตกตัวนึงโหแม่ง line up พอดีชูไม่เสร็จเลย แข่งไว้เหมียว ตันฮะ
น็อกน็อกน็อก
โดนตันโดนตัน
หมดหมด
ได้เวลาโยนกล่องเกาะ เข้าโซนนี้ไป
มีรถมารถมา
ไปรับไปรับยิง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 
เฮ้ยบาร์มี
ก็แตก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 
เดี๋ยวผมทิมข้างหน้าให้
บาร์น็อก
กี่ตัวตึกนั้นอะ
ครบตีเลย
มันจอดนะมันจอดนะ วงก็ต้องเข้าวะต้องยิงไปออกไปไอ้พวกเนี้ยโอเคมีข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหน้าในป่าละ
ดาวหนึ่ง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 
ในป่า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 ยิงหัวอยู่ สวย ป่ะ เส้นกระสุนฝั่งนู้นไปปะ
เฮ้ยใต้สะพานวิ่ง
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
เข้าบ้านหน่อยเข้าบ้านหน่อย อุ้ยไอ้เหี้ยแอร์ไตพอดีเลย
บนบ้านบนบ้านร้านค้ามีไม้นะ
เออ
อ่าด้านหลังด้านหลัง
เดี๋ยวช่วยกัน
รอหลังผมรอหลังให้
ยัดบ้านก่อน
ผม
บ้านตายหนึ่ง
โอ้ยแต่เพื่อนแม่งจริงเฮ้ย
บ้านน็อกหนึ่งบ้านน็อกหนึ่ง
วิ่งไม่ได้ด้วยแม่ง
ชั้นสองไม่เจอ โดนตรงไหน
ใต้สะพานสามตัว
ใครชุบ เฮ้ย <laughs> ตกใจหมด
ถ้าจะพาชุบนะ ไม่ขึ้นคิว
น้องสองละ
ไม่หนึ่ง
วายซื้อ ยู วี ดีกว่า
โว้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 ตำรวจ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 แม่งกระสุนทองด้วยยัดเข้
โอเคครับโอเคครับ ผม ยู วี ให้ โอเคโค้ดหมดเลย
เอาดาวตรงนี้มาฟ้า
อ่าน็อกน็อกน็อก
ชั้นหนึ่งพีดีตัวหนึ่ง
ปั๊มเกาะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อุ้ยสไนน่า
อื้อหือ สไน
น่าจะดับเพลิงดับเพลิงข้างหน้า เราต้องวิ่งยิงไปเรื่อยๆอ่ะตรงอันเนี้ยเราไม่มีรถออกแล้ว ปั๊มก่อนเราวิ่งสวนแม่งไปเรื่อยๆชั้นหนึ่งตัวหนึ่ง จะน็อกตัวหนึ่งคอแตก
ตรงตรงตรงหินนี่เอง
เออหินคอแตกแล้ว
เจ็บนัดเดียวนัดเดียว
ผมโดนตันอยู่ หินก็หินน็อกหินน็อก
สวย
ออกมาให้ยิงได้ดีบักหำเฮ้ย
ใครเดินผ่านศพใครเดินผ่านศพตัวหินวะ
ใครมันได้วะ
ผมนี่แหละ
มีสไนไหมตัวนั้น
มีมีมี
ผมว่าน่าจะตัวนี้แหละ
ตัวเดียวเหรอ
เป็นไปได้เดี๋ยวผมเช็คข้างหน้าให้มองมองมองตรงนั้นไปก่อน
เฮ้ยเห็นปะตัวฟ้าลอยอยู่เนี่ย นะครับ
ก็แตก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 
น็อกละน็อกละ ว่าข้างหน้ามีที่ยอดฮิตดักกูหน่อยนี่ไงหลังคา
ผมโดน
คอแตกละ น็อกตัวนึงน็อกตัวนึงคอแตกตัวนึง ไอ้ใต้เหลือปะ
วงแม่งบีบสัตว์
อ่าไปนิดเมื่อกี้ กดไม่ติด
ผมอยู่ขวานะอยู่ขวาฮะ
ผมเห็นสามตัวนะตึกฟ้าเนี่ยอุ้ยขวายิง
ติดฟ้าดาวสอง
โอเค ต้องปิดตึกฟ้าวะ
ล็อกขวา
ออกยากว่ะแต่ดันดันก็ดันเราก็ออกไม่ได้เรามารอรับตอนมัน
ออกยากว่ะ
ขวาน็อกละ
ล่อนก็ได้นะ
ซ้ายซ้ายยาวๆได้ไหม
ซ้ายเข้าเนี่ยได้มาเขียวเนี่ย
สามขีดนะ เกาะหมดแล้วมั้ง
บนเขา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 
โอเค ผม speed ละผม speed แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจัดตีหลังให้ยิงบนเขาไปก่อน มองบนเขาไปเลย
ผมล็อกบนเขาอยู่ผมล็อกบนเขาอยู่
หาตีหลังให้อยู่ ตีหลังน้องหนึ่ง
เขาตายเฮ้ยข้างบนนี้ข้างบนนี้ข้างบนนี้มีข้างบนนี้มี
โอเคโอเค
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
เก็บตัวหนึ่ง โดนตันตัวหนึ่ง
ติดตันติดตันติดตัน
กิมโบยัดหัววิ่งไปนี่วิ่งไปนี่ก่อน เดี๋ยวโคบให้แป๊บนึงนะ
เอาตังมาที่ผมไปชุบดีกว่าป่ะ ผมโดนยิงผมโดนยิงผมโดนยิง
น็อกน็อกน็อกตัวที่ยิงน็อก
โอเคผมไปนะ คานนี้เต็มเลย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึง
โดนตัน อะไรอะไรหึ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 
โอเค
เอ๊วงเราวงเราเฮ้ยเหมือนในตึกมีเนี่ยเสียงมั่วๆนะระวังนะ
อืม
ในตึกมีชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเจอยังใต้ตึก
ถึงนี่เหรอ ยังไม่เจอ
ยังยังผมยิงตรงนี้
ไอ้ยิงผมละผมชุบได้ผมชุบได้
ไปตัวเดียวเหรอตัวเดียวตัวเดียว
เหลือตี้ละตัวเหลือตี้ละตัว
ยิงไปสามละยิง
อ่าอ่าเหลือตี้ละตัวเนี่ยเหลือสองตัวแล้ว
อยู่นี้หรือเปล่า ถ้าเอ๋ ล่อนมาลงนี่เปล่าวะ
เสียงแรดเสียงนี้ปะเสียงมึงอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่เสียงอยู่ข้างในอะ
นี่ไงเฮียกูว่าแล้วไอ้สัส
โอ้โห ตัวเดียว
ตัวนี้ตาย
เดี๋ยวข้างในข้างในข้างใน
พุ่ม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 โอ้โห กี่คิววะเนี่ย